ขอบคุณจ้า ขอหายใจก่อนนะคะ
ไปไหมไปเมืองกาญด้วยกันไปกับน้องนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้พบกันที่
ไปไหมจ๊ะ
งานสะพานศูนย์เออ
ใช่ อ๋อ เออ คุยหน่อย คุยงานสะพานหน่อยนะคะ
ยาวเลยทีนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ
จ้าโลก
แม่แม่จากทางใต้เนี่ย หนึ่ง สองคันรถบัส
สองอ่า
สองคันรถบัสเลยนะคะ มาจากทางใต้เช่ารถมาดูต้นข้าวนะคะ
ครับ
ที่งานสะพาน นี่ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะคะพี่ปิงเขาลง
ออกตั้งแต่เช้าแล้ว
รู้ได้ไงคะ
เห็นเขาลงเฟซกันผม
อ๋อใช่ใช่
พี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ใช่ใช่โอ้โห เป็นเอฟซี
ชาวชาวบ้านเล่าให้ฟัง
ต้นข้าวเหมือนกันนะเนี่ย ตายละ แล้วก็วันที่
วันที่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะคะ เล่นสองวันเลย
อ่า ครับเจ็ดที่เวทีใหญ่
ที่งานสะพาน ใช
วันที่ห่กที่บูธโตโยต้า
แล้วก็มีที่
นะครับผม
ที่ห้วยที่สะพานระเบิดสะพาน
อ่าที่ระเบิด
ใช่ อันนั้นเล่นกับโรงเรียนถ้าก็ไปดูกันได้ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะดี
นะครับ นี่
เพราะว่าหนูเนี่ยได้เห็นเวทีบ้างแล้วก็คือเล่นกลางน้ำเลย
อ่า
ถ้าว่าแม่ไปเยอะได้กระโดดลงไปช่วยหนูได้
ครับ นี่ เผื่อพลาด
แล้วหนูใส่ส้นสูงด้วยนะคะ โดนเอ่อ คุณครูคนสวยเขาบังคับให้ใส่ค่ะ
<laughs> นะครับผม
คุณครูเขาบอกว่าอยากให้สวยบ้างนะคะ
จ้า
ค่ะ จันทบุรีจ๋า เคยไปเที่ยวเมืองกาญไหมจ๊ะ เคย
โอ
ใครไม่เคย
้
ขึ้นรถตู้ไปกับหนูเลย
โอ้ไปไม่หมดนะที่
ไป แต่รถตู้หนูไม่มีที่นั่งนะเต็ม ต้องนั่งตักป้าแจง นั่งตักป้าแจง
<laughs> นะครับ
ใช่ ต้องไปรถไฟให้ยี่สิบบาทพี่ปิงสนุก
อ่า
ค่ะ ประกาศข่าวชาวบ้านเหมือนพี่ปิงสักหน่อยนะคะสนุกดี
อ่าว่าไปลูก
ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ
จ้า
อ่า ย้ำอีกทีนะคะ
ว่าไปลูก
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ
ครับ
หนูจะมี เขาเรียกรายการอะไร รายการอะไรคะ ใครเคยดูหรือเปล่า สุปรียามหาลาภ อี พี
อี พี ที่สาม
สาม
ได้
สามนะคะ เพราะว่าผ่านไปแล้วสอง อี พี ก็คือมีหนูกับย่าคุยกันแย่งฉ่ำนะคะมีหนูกับย่าเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
แล้วไม่รู้ว่า อี พี ต่อไปจะมีใครบ้างนะคะ น่าจะแย่งกันกว่าเดิม
นี่
ถ้าใครแย่งหนูพูดนะ หนูจะเดินออกมาจากตรงนั้นเลย หนูนั่งอยู่ใช่ไหมหนูพูดเงี้ย มีคนแย่งหนูพูดเงี้ย หนูลุกเลย
เห็นไหมลูกแม่แม่เนี่ยพูดเก่งเหลือเกิน
ไม่พูดแล้ว <laughs> ก็ไม่ค่ะ ก็ไม่ขนาดนั้น ประกาศต่อยังไม่จบนะคะ
ยัง
อี พี สาม ของสุปรียามหาลาภเนี่ย
ครับ
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม
นี่
ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
นี่
ชื่อเท่มากพี่ปิง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อ Exclusive Talk
อ่า
ค่ะ
มัน
มันเท่ไง
มันต้องมองหน้าพี่เพราะพี่ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ
เอออะไรไม่รู้ไม่แปลว่า Exclusive คืออะไรคะ
เป็นการ